ก้มไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวนะ ขออนุญาต
สวัสดีครับผมก๊อฟ มา แล้วก็มาถึงนะครับทุกคนไอตัว ถึงงานคอมเดย์ของมันแล้วด้วยแล้วมันก็จะแจกท่า ไฮโดแคโดโน
ตอนนี้กำลังเกิดการระบาด
แต่ในงานคอมเดย์วันนี้แม่งโคตรน่าเสียดายเลยมันให้เปิดแค่รัวแล้วก็เปิดน้ำหอมสามชั่วโมงแค่นั้น แล้วลดระยะไข่กูล่ะผมอุตส่าห์เก็บไข่สิบโลเนี่ยไว้ในกระเป๋าเนี่ยเต็มเลยมันก็ไม่ปล่อยลดระยะไข่ให้กูงานคอมเดย์บ้าบอคอแตกอะไรมีนิดเดียวเองนะครับแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน วันนี้นะครับภารกิจผมคือต้องไปหาคนเทรดกับผมนะเพราะว่าตอนนี้เป๋ากูเริ่มเต็มแล้วนะคนแถวบ้านแม่งก็ไม่รู้เลิกหายตายจากอะไรกันหมดโดนติดโควิดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ้ย วันนี้ผมต้องไปเจอเพื่อนเทรดให้ได้นะเพราะว่าผมมีไอดีเดียวนั่นเป็นสาเหตุที่ผมต้องไปหาสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านและและและนั่นก็คือคือคือ
เยอะเนอะ
Siam Paragon ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ Siam Paragon แล้วนะ เนี่ย รวมมันก็เปิดกันตั้งเยอะเว้ย แต่ผมยังไม่เห็นมีเทรนเนอร์เลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะเว้ยแม่งมีตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่างเนี่ยแล้วดูตอนนี้ดิเนี่ยดู เทรนเนอร์มันหายไปไหนกันหมดครับ ทุกคนมันไปไหนกันหมดแต่รัวหรือเสาเนี่ยมันยังเปิดกันอยู่เลยนะเว้ยหรือว่ามันขี้ร้อนกันมันเลยไปหาหลบในห้างเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปตามในห้างแล้วว่ามันจะมีเทรนเนอร์หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ร้อนชิบหายเลยกูว่าร้อนเนี่ยเหงื่อแตกเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้างกันว่า มันจะมีเทรนเนอร์หลงเหลือให้เราเทรดหรือเปล่า ตอนนี้ยังหาเทรนเนอร์ไม่ได้เลยว่ะชั้นอาหารเนี่ยมันต้องมีคนที่อยู่ในเนี้ยเยอะๆแน่นอนเพราะเทรนเนอร์ของเราอ่ะขี้เกียจเทรนเนอร์เราขี้เกียจกันทุกคนนะครับผมก็ด้วยเออ ผมก็ไม่ได้ว่าว่าเฮ้ยตัวเองขยันกูก็ขี้เกียจกูก็อยากอยู่ที่แบบว่าเย็นๆใครมันอยากมาจับโปเกมอนแบบร้อนๆเขาก็ต้องอยู่ในที่เย็นๆกันนะเอาร้านไหนดีวะเดี๋ยวต้องไปนั่งหมกตัวกับเทรนเนอร์เขา มันจะมีที่สิงสู่ตรงไหนวะแม็กเนี่ยแหละ มันน่าจะมี ที่สิงสู่ของเทรนเนอร์ ทุกคนครับผมหาเทรนเนอร์ไม่อยู่ เทรนเนอร์อยู่ไหนวะ เฮ้ย อันนี้มันเจ้าแม่รัดโยนี่หว่า มานานยัง
มาถึงสิบเอ็ดโมงพอดีเป๊ะเลยรีบมาให้ทันกะว่าจะมาย่อยบัตรก่อนไม่ได้ตีหัวเหลืองอะได้ใช้นี่ตัวที่สองเราก็เลยไม่ได้ตีเลยแล้วก็พาร์ทเน่าเยอะมากว่าจะมาย่อยบัตรพอมาถึงแม่งไม่มีไข่สักกระฟอง
ไหนๆเราก็เจอเทรนเนอร์แล้วเราต้องมาเล่นเกมกันดีกว่าว่าเฮ้ยใครแพ้ทำอะไรดีกว่า
เล่นอะไรไม่มีเวลาเล่นเนี่ยยุ่งมากเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยรีบไปไหนเราเทรนเนอร์รีบไปไหน
จับอันนี้ก่อน
ไม่ใช่จับตัวนี้แล้วมันจะรีบไปไหนมันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วจับทั้งวันไม่เหรอ
จับทั้งวัน
เออ
กลับบ้านทุ่มหนึ่ง
อ่ะแสดงว่าอยู่ทั้งวันครับผมถ้าใครจับ shiny ซี พี เยอะสุดคนนั้นชนะแล้วคนที่ชนะเทรนเนอร์เรามันก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหม เราก็ต้องไปลุกนั่งหน้าห้างไม่ก็วิดพื้นหรือว่าวิ่งรอบตึกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกินไปเกินไปไม่วิ่งดีกว่าวิ่งไม่ไหวไม่ได้เดินไปไหนไม่ได้ออกกำลังกายเลย
นี้ดีกว่าเทรนเนอร์อยากทำอะไรถ้าแพ้
ถ้าแพ้
หรือว่าคนแพ้สั่งสั่งทำอะไรก็ได้หรือไง
ถ้าถ้าแพ้ก็ขี่หลังพี่ล่ำถ้าชนะก็ให้พี่ล่ำขี่หลังคืออะไรวะ
อ่า
ไหวไหมวะ
เสร็จกูแน่งานนี้
เพราะว่ามีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่เอาของเก่านะห้ามเอาของเก่านะ
ของเก่าอะไรมันก็จับวันนี้กันทั้ง
เออว่ะเชนี่เพิ่งมีวันนี้ลืม
เฮ้ยแล้ว shiny lucky โปเกมอนเราอะ
อะไร
ไอดีไอดีอะ
อะไรไอเดียอะไร
ที่ได้ที่ติด lucky กันนะ
ติดลัคกี้อะไรติดไปนานแล้วเห็นแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรยังไม่เทดูดิดูดิ
อันไหนวะ
อันไหน
อันไหนวะไอดีไหน
ไม่รู้เหมือนกัน มีแหละ
ไอดีไหน ที่มันติดลัคกี้กันที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะคิดว่าเราเทรดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย ยัง
นึกว่ามันรอบใหม่อีกเนี่ยมีด้วยเหรอไม่มี
คนที่ชื่อเท่ๆแต่งตัวเท่ๆสุดยอดอ่ะ
ไม่มีไหน เดี๋ยวดูไหนมีเฮ้ยเชี่ยจริงด้วยว่ะ
อ้าวแน่นอน
ลัคกี้กันเนี่ยเทรดลัคกี้ legend เลยเดี๋ยวเลือกก่อนเอาอะไรดีอะ
อ่าป่ะ จอ
lucky shiny legend นะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนมาถึงละ
Two thousand years later.
เอ้ยมามามานั่งไหนนั่งซักข้าวกินก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
นี่ อ่ะแนะนำตัวบอริงบอริงบอริงแห่งทีม
ปอครับปอลิงพีจี เวเลอร์ ไอเวเลอร์นี่มันคืออะไร
เวเลอร์ทีมคอสซิลเวอร์ครับอันนี้กลุ่ม
อ๋อชื่อกลุ่มเวเลอร์
ใช่ชื่อกลุ่ม
แห่งกลุ่มเวเลอร์กับพัฟฟินแห่งกลุ่มราชิโอ
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
และยุทธยา
ไอ้กลุ่มเวเลอร์นี่อยู่แถวไหนอะ
กลุ่มเวเลอร์จริงๆก็กระจายกระจายอยู่แต่ว่า
เป็นตีมอนเป็นพี
ส่วนมากก็อยู่ฝั่งธนแหละครับ
วี พี เหรอ
อ๋อฝั่งธนโอ้โห
ส่วนมากแต่ว่าก็กระจายกระจายกันนะครับ
โอ้โห
ก้มไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวนะขออนุญาต มิวทูเหรอ
เออ
ก็ได้ยังไม่มีร้อย
หลอกได้แล้วเว้ยทุกคน
อยากได้เหรอ ของขาดเหรอ
ไม่อยากหรอกไม่อยากหรอก
มีตัวเดียวไม่ใช่เหรอเพราะว่าอย่างอื่นมันก็มีหมดแล้วอ่ะลัคกี้ชายนี่เชอะ
ใช่ใช่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย เอายังไงจะเทรดยังไง
ตุนพลังงานนั่นแหละ
ขอคิดอีกนิดนึง
เยอะนะเนี่ยเยอะ
โอเคได้หนึ่งตัวมิวทูนะไป เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
เสร็จเสร็จโจคราวนี้แหละครับมิวทูร้อยผมจะมาแล้วจะเกิดแล้วครับผม
จากอยุธยาว้าวตัวนี้ของข้า
ตัวนี้ของข้าเดนมาร์ก
มือสั่นครับมือสั่น
สามสอง มาแล้วครับทุกคน
เฮ้ยร้อยอ่ะ
อะไร
สองสามสาม
ไอ้เชี่ย
เลขอะไร
ไอ้เชี่ย ไม่รู้เนี่ยดูดิ
โหได้เยอะไม่ไม่เยอะไม่เยอะของของพี่ได้เก้าเอ็ดอะเตียว
เยอะบ้าบอคอแตก เย้เด้อ
เบื่อจัง
เฮ้ยทำไมมันพิมพ์ไวยังวะ
มันคือโปเกคีที่ทุกคนควรมี ยิ่งสำหรับคนจัดทีมไม่เป็นนะฮะไม่ว่าจะตีอาโรเซียร่าหรือว่าคลิปมันจะมีตัวจัดให้
ทำ มันทำอะไรได้อีกอะ
ก็ได้ได้หลายอย่างเช็ค ไอ วี ก็ได้
เช่นเช่นเช่น
อาจจะเช็ค ไอ วี แล้วก็ถ่ายรูปปุ๊บ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็ไปที่เปลี่ยนชื่อเลย กดเปลี่ยนชื่อมันก็จะเด้งให้มาเลย
ไหน
ตึ้ง
เยสไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเปลี่ยนชื่อได้เลย แล้วมันก็ลบรูปให้รูปก็ไม่ลบเครื่องเราเรียบร้อยจ้า ไอ วี ห้าสามเก้าแปดเจ็ด
จัดทีมไหน
สมมติว่าถ้าเราจะตีอุกซี่อย่างเงี้ยอายุกซี่
อ่า
ยุกซี่กดที่ดาบเงี้ยก็คือหาตัวเคาน์เตอร์มันเดี๋ยวนะมันต้องกดเร็วหน่อย
อืม
เนี่ย ยุกซี่
แล้วกดจาก
อ่าแล้วก็เลือกตัวนี่คือตัวเคาน์เตอร์ที่ดีที่สุดที่เรามีก็จะขึ้นมาให้เลือกแบบนี้
อ๋อ สภาพ
สภาพดีมากสมมติว่าเราจะตีคลิปอ่ะ
อืม
สมมติเราไปเจอแก๊งล็อกเก็ตเราจะตีคลิปใช่ปะ
อ่า
มันก็จะขึ้นให้ว่าคลิปตัวแรกเป็นตัวนี้เราเอาอะไรสู้มันก็จะมีให้ตึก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 อย่างเงี้ย
เฮโดเท่าไหร่นะ
โอ้ยหกสิบบาทค่ะ
誰より大切な君に愛されないことを恐れて一万年。
คนครับได้เวลาเทรดกันแล้ว เนี่ยแหละผมมาสยามก็เพราะเทรดนี้แหละจะได้มีคนเทรดอยู่บ้านแม่งก็ไม่ได้เทรดอะไรเลยยังไม่มีคนเทรดด้วยคนมีไอดีเดียวก็อย่างเงี้ยครับต้องลำบากต้องมาที่สยามถึงจะมีคนมาเทรดเยอะๆเราต้องมาเป็นกาฝาก
เลือกยังเลือกให้ยัง
อะไร เลือกอะไรอีก
ไหนนี่เห็นอยู่ปะเนี่ย
เทรดอยู่เทรดเสร็จแล้ว
ตัวเดียวเนี่ยนะ
เทรดอีกไงก็เทรดเรื่อยๆไงอะไร
ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวเลือกยัง
เลือกอะไรอีก
เออถูกแล้วถูกแล้ว
ก็กดแล้วกดเองอะ เทรดอย่างนี้เรื่อยๆนะเว้ยเทรดไปเรื่อยๆเทรดนานๆเทรดประมาณห้าสิบตัวอย่างเงี้ย มันต้องมีประมาณ
ถึงไหมอ่ะ
เก้าสิบขึ้นไปเว้ยมันออกแน่ๆอาจจะติด lucky ด้วยบางตัวก็อาจจะไม่ติด lucky นะเว้ย
ช่วยด้วยมันติดอะไร
อ้าวเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
ฉันถอดผิดอันอ่ะเด้อ
อะไร
ถอดใหม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดผิดอัน
ถอดอันแดงมาทำไมเนี่ย
ถอดให้ใหม่หน่อยเนาะ
โอ้ยเรื่องง่ายที่บ่ายเลยต้องใส่เองเหรอเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยเกลือมาก
แม่งได้แปดสิบยาบ้าบอคอแตกเทรดไม่ดีก็ลบไป
อยากได้ตัวสูง
candy เยอะแล้วเว้ยไม่ต้องเก็บเยอะนะพวกเป่าแม่งเนี่ยเต็มเลยนะ
ไหน candy เยอะแล้วเท่าไหร่
candy พันกว่าไง
ตั้งพันเก้าก็ยังไม่พูดเลย
โอ้พันกว่าก็พอแล้วจะเก็บอะไรเยอะแยะเก็บไปแม่งก็ไม่ up อะไรกันน่ะ
ถูก ตอนยี่สิบล้าน
แม่ <laughs> งไม่ up เหี้ยอะไรเลย
ตอนยี่สิบล้านตัวยังไม่อัพอะไรเลยนะ
เอออันนั้นมันแบบว่ามันไม่ได้ปั้นตัวไงเวลาคนตีก็ก่อคนอื่นตีอ่ะไปเป็นตัวถ่วงให้ชาวบ้านเขาดิอย่างเงี้ยแหละเจ้าแม่รัตโย
ดูมันน่าเกลียด อยากอยากให้ อยากให้เพื่อนได้แอดแท็กเราช่วยเพื่อนให้ให้ขึ้นจอบ่อยๆไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
เราหวังดีกับเพื่อนเสมอแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เพื่อนแหละที่ไม่เข้าใจความหวังดีเรา
โอเคนี่โชคดีเจอเจ้าแม่มีตัวเยอะให้เราเทรดเยอะเราก็ต้องเลือกเทรดได้นะครับ
เป็นเพื่อนทุกไอดีด้วยนะไม่ธรรมดาความขยันอยู่ที่ไหน
ใช่ใช่ ดีมากเลย ถูกต้องความขยันก็อยู่ที่นั่นแหละนี่เราก็ ซี พี น้อยๆไปแล้วก็เอา ซี พี เยอะมา เป็นไงโคตรเท่อะเนี่ย ซี พี
ไม่ค่อยจะเอาเปรียบเด็กเลยอีกตัวหนึ่งจบ
ไอดีเด็กเอาอะไรมากมายบ้าบอคอแตก
บ่ายโมงแล้วยังไม่ฉี่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเข้าน้ำละ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ยบ่ายโมงยังไม่ฉี่
มันเก็บนานไม่ดี อย่างน้อยเราต้องไปฉี่ชั่วโมงสองชั่วโมงครั้ง
ก็มันไม่ปวดก็ไม่ต้องฉี่ก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวกับเวลาปะ
บางครั้งเรามันปวดเพราะเราตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างแต่จริงร่างกายเราปวด
ไม่ใช่มันสมองคิดไปเองว่าปวดอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเวลานี้ต้องฉี่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ ไม่มี
มันปวดก็ปวดก็ไปฉี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลา
จะไปยังถ้าจะไปแล้วเดี๋ยวลุกนะ
ไม่เกี่ยวกับเวลาไม่เกี่ยวกับเวลา
ฝากด้วยไปฉี่ก่อนนะงั้นก็นั่งต่อไป
เกี่ยวว่าอายุเยอะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยว่าอั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อั้นไม่อยู่มันก็อาจจะเล็ดได้ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหลุดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนดูว่าได้ร้อยเปล่าสี่ดอกจัน ไอ้เหี้ยนิ่งกิ๊บสยามแม่งขี้โกงยี่หมาเลย พอกูมาแม่งก็ไม่ได้เป็น
มันไม่ได้เป็นที่สยามหรอกมันเป็นเพราะคน
ไม่ใช่
เป็นเพราะคนอย่างเธอ
ไม่ใช่แล้วมันไม่เป็นธรรมเลยอะนะต้องขึ้นศาลเตี้ยแล้วเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ใช้นี่กี่ตัววะเนี่ยสามหกเกา
ฉัน มีไช้นี่ ซี พี เก้าร้อยหรือเปล่านะ
เก้า ได้สิบเก้าตัวแล้วมิวทูง่อยๆมาอีกตัวหนึ่งเทรดกับใครก็ไม่รู้เนี่ยคนแถวนี้แหละ วันนี้เป้าหมายเรายังไม่ครบด้วย ทุกคนอย่าลืม มันมีการแข่งขันกันเว้ยเดี๋ยวเราต้องไปเจอคู่แข่งของเราว่าเราจะได้เท่าไหร่
เอาไปโวแล้วนี่หว่า
อ้าวเฮ้ยห้ามโวนะ
โวไปแล้ว
เฮ้ยแคปไว้ก่อนเฮ้ยไม่ได้แคปไว้ก่อนดิ
แบ็คกลับได้ไหมอ่ะตัวเนี้ยมันดัดแปดพันอ่ะมันดัดแปดพันอ่ะเอาดัดมาแข่งกันก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เพราะมันโวไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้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 
อย่ากลัวแพ้สิอย่ากลัวแพ้สิใหญ่จริงต้องไม่กลัวเด้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนโกงอะครับเดี๋ยววัดกันเลยดีกว่าว่า ซี พี ใครเยอะสุดแล้วก็พอวัดเสร็จเราไปทำโทษกันเดี๋ยวเราต้องเผื่อเวลาโวด้วยสองชั่วโมง
เนี่ย
เอาละครับคน
พร้อมแล้วเปิดเลย เปิดเลย
เราจะเห็นความพ่ายแพ้หรือเราจะชนะ
เผลอโวไปแล้วอ่ะ ดัดแปดพันอ่ะ แล้วดู
เท่าไหร่วะ
เจ็ดร้อยของฟินมีแปดสี่แปดแล้วดูตัวที่สูงสุดนะคะดูตัวสูงสุดนี่คือ power up แปดพันนะคะแต่เผลอโวไปแล้วเขาไม่ให้นับแล้วเว้ย คนเรานะมันจะแพ้
แต่ผมแต่ผมแบบว่าไม่สะเทือนนะครับผมนะ ตัวเล็กนิดเดียวโหแบกง่ายๆสบายขี้หนูขี้หนู
ถ้าเกิดฟินแพ้มันก็แย่แล้วดิหลังก็หักดิวะ
ก็กะตายอะครับงานเนี้ยครับตายอะ ไม่ได้กลับบ้าน <laughs> อยู่ตรงเนี้ยแหละ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลสยามอยู่ตรงเนี้ยง่ายๆเข้าเลยคนเรามันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะครับ
ปวดหลัง มาเพื่อแพ้
แพ้ก็คือแพ้ครับเราก็ต้องยอมรับได้
ก็ไม่ใช้นี่แค่สิบเก้าตัวจะมาแข่งอะไรแล้ว
มันก็เรื่องเด็กๆอะครับ
ใช้นี่ยี่สิบแปดตัว
งั้นๆนะครับเอาเป็นว่ากูแพ้แล้วกัน เห็นว่าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวแบกผมไปเดี๋ยวหลังหักเดี๋ยวก็มาฟ้องร้องอีกว่าเฮ้ยผู้ชายทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เราก็ได้ไชนี่สิบเก้าตัว นะครับแล้วเราก็แพ้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่มีอะไรดี
รอบก่อนแข่งอะไรรอบก่อนแข่ง
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตัดจบโดยการ ทำโทษกันเลยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแพ้อีกแล้ว นี่แค่ครั้งแรกนะเนี่ยแพ้แล้วเนี่ย โอ้ งานเนี้ยครับมันไม่จบแค่เท่านี้เท่านั้นเพราะผมก็ยังได้ โอ้ เทโบรางานเนี้ยไม่ได้เสียงเดียวเว้ยมันต้องได้ด้วยนะครับแต่เจ้าแม่จะไปไหนอะเจ้าแม่
หอมก็ไปกันเลย
ไปไหน
เออคนชนะก็สั่งได้ไปแล้วเอ้ย
ไปไหนแล้ว ไปไหน
ไปนู่นเลยไปไกลๆเลยคนชนะอยู่นี่ สู้สีแดงที่คอนโดไม่ได้ แม่งแบบตีบอสเสร็จนะ ตีบอสเสร็จแล้วบอสหมดเวลาใช่ปะ
อืม
ก็ไปก็ไปตีลง ตีลงแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีแม่งสีแดงมาอีกแล้วไอ้ตัวเดิมอะ
รู้จักไหม
ว่ารู้จักหนึ่งไอดีแต่มันไม่ใช่คนที่มาตีอะมันเหมือนฝากกันมา
มันบินไหม
ไม่รู้อะอาจจะอยู่คอนโดนั้นมั้งเพราะมันทุกสิบนาทีเลยอะ อืม
ดักไหมดักหน้าคอนโดไหม
อืมนั่นน่ะสิ